สวัสดีท่านนะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ ซี จี คอมกูกะนะ วันนี้เราก็จะมาพบกับเกม Plague Inc กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ ที่ผ่านมาก็คลิป ที่อัพก็เป็นคลิปเพลงนู่นนี่นั่นนะ ก็ช่วงนี้เวลาค่อนข้างน้อยเหมือนกันเนาะ ก็มีบอลบ้าง มีการบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ไม่ค่อยได้ cast เกมเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็กลับมา cast เกมนะ ก็ตอนแรก ก็กลับมาพบกับ Plague Inc นะ เกมเชื้อไวรัสหมาปลาไหลนี่แหละครับผม ก็หลังจากที่เราได้ผ่านนาโนไวรัสผ่านไปแล้วนะ ก็ได้ปลดล็อก Bioweapon กลับมาแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นเลย เราต้องมาเล่นเชื้อ Prion ก่อนนะ เพราะว่าผมตกไปนะ ผมข้ามมันไป มา เราก็มาเล่นกันเลยนะ insert ให้นี่ครับ ต้องใส่หมดนะ ไม่งั้นเล่นยากนะ โอเค เน้นเรือครับผม นี่ความชื้นด้วย อันนี้ insert ได้ไหมไม่ได้ฮะ อ่ะ โอเค เริ่มเลย normal นะ เริ่มประเทศเดิมครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนโปรแกรม จาก Shadow Player มาเป็น Action นะครับผม น่าจะง่ายขึ้นนะ เออ น่าจะดีขึ้นนะ เพราะว่าถ้าดูคลิปที่ผ่านมานี้มานี่ผมเพิ่งสังเกตว่า ภาพมันมืดลงนะ โดยเฉพาะ The Sim นะ โอเคก็ อ่า ตอนนี้ นี่เลย โอเค เพิ่มลมนะครับผม อากาศกำลังร้อนเลยตอนนี้ แคสเกมก็เปิดพัดลมไม่ได้นะ เดี๋ยว มันจะเป่าใส่ไมค์นะ แบบ ฟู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 อะไรประมาณนี้ครับ มันก็ทำให้ผู้ชมรำคาญได้นะ ก็ ก็ต้องปิดนะ โอเค ปึ๊บ โอ้ ได้แล้ว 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 ส่วนเสียงฟีฟีฟีเล็กๆนั่นน่าจะเป็นเสียงใบพัดคอมนะผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันดังตลอดเวลานะ ปึ๊บ แหม โอเค ยี่สิบแต้มละ เห็นไหม เสือนี้ก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ฮะ แค่ความสามารถพิเศษของมันก็คือ นี่นะฮะ ทำให้มัน เป็นเชื้อโรคที่ดูซับซ้อนขึ้น มาก มากขึ้นอะไรประมาณนี้ โอเค ก็ เป็นความสามารถพิเศษของเชื้อพรีออนนะ ก็สำหรับผมนะมันก็ไม่ต่างกันอะไรกับแบคทีเรียมากเท่าไหร่นะ แค่เชื้อพรีออนเป็นเชื้อเชื้อหนึ่งที่ ดูค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็เล็กมากนะ ทำให้ ก็มีข้อแตกต่างจากแบคทีเรียตรงนี้เหมือนกันนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ อันนี้ก็อย่าไปเชื่ออะไรผมมากนะ ผมก็แค่คนเล่นเกมคนหนึ่งนะ ไม่ใช่คนจบหมอนะ มาตัดสินใจอะไรได้แบบนี้นะ แค่ความเห็น แค่คอหอสตนะผม ความเห็นส่วนตัวนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ละ นี่แดงเถือกแล้วทีเดียวนะ ตอนนี้ ชาวโลกก็ ติดโรคกันมากขึ้นนะเนี่ย รัสเซียอเมริกาโดนนะบราซิลบอลโลกโดนแล้วครับผมตอนนี้ ยิ่งมีบอลโลกนี่ <laughs> โอเคตอนนี้เป็นเส้นเป็นสายเลยนะยาวไกลเลยทีเดียว เอาละ transmission ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา คือที่เล่น Plague Inc นี่ก็ ไม่ใช่อะไรมากนะก็ก็ไม่รู้ว่าจะ cast เกมอะไรต่อดีก็กลับมา cast เกมนี้นะก็เล่นให้มันหมดหมดไปเลยนะ ก็เกมนี้ก็สามารถคลิปคลิปทั้งหลายนี้ก็สามารถช่วยให้ผู้เล่นเกมนี้ที่ติดแงกอยู่แต่ละด่านได้เหมือนกันนะ โอเคก็เอา ability นิดหน่อยนะโอเคอัพนี้ด้วย จะได้ระบาดไวขึ้นนะ โอ้กลายเป็น watch list แล้วครับผม อ้าวเริ่มรักษาละหืมว่องไวเหลือเกิน เนี่ยเริ่ม เอาแล้วไง อาการก็โผล่มานิดอาการหนึ่งนะเนี่ยโอเคอัปเดตตรงนี้นะ โอเคอ่า ตอนนี้ก็ศัตรูเป้าหมายหลักๆเลยนะกรีนแลนด์แคริบเบียนไอซ์แลนด์นะ มาดากัสการ์โดนไปแล้วนะ นี่เรียบร้อยครับกรีนเอ้ยแคริบเบียนโดนไปแล้วนะผม ประเทศยุโรปก็ฝั่งสแกนดิเนเวียเนี่ยนะฮะค่อนข้างติดเชื้อยากนะแน่นั่นไงฟินแลนด์โดนแล้วโดนใหญ่เลยโอ้โห เยอะเยอะเยอะละเยอะละนี่ โอ้กรีนแลนด์โดนแล้วดีมากครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ไม่ทันได้สังเกตไอไอตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ แต้มอันเนี้ย <laughs> ลืมดูลืมดู โอเคสวีเดนตอนนี้พิวดีพายกำลังนั่งสบายอยู่นะเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้มีการ ติดเชื้ออะไรทั้งนั้นนะประเทศของเขาแต่ว่าไม่นานหรอกครับโดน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 นี่แน่นี่แน่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยไป สวีเดนสวีเดนสวีเดนโดนไหมสวีเดน อะไรอะไรนี่นี่แน่ สวีเดนโดนสิเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เรียบร้อยเออเหลือไม่เหลือแล้วตอนนี้ ตอนนี้ทุกประเทศก็ติดเชื้อหมดแล้วนะสิ่งเดียวที่เราทำต่อสิ่งที่เราจะทำก้าวต่อไปก็คือ อัปเกรดสองอันนี้นะเพื่อความว่องไวมากขึ้นนะ แล้วก็รอ ก็ให้คนตายไปบ้างนะจากนั้นก็อัปเกรดตรงนี้กันเลยนะปึ๊บโอเคตอนนี้คนตายเริ่มมาแล้ว เนี่ยกรีนแลนด์คนป่วยก็เริ่มเยอะขึ้นเนี่ยอักษารัฐก็พุ่งเป็นก้าวกระโดดเลยนะ President ก็ประธานาธิบดีป่วยแล้วครับตอนนี้ ขนส่งยาอะไรก็ว่ากันไปนะพวกนี้ นะไอซ์แลนด์เพิ่งติดประเทศตัวเองนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเริ่มแดงแล้วแดงแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านไปนะ เพื่อความปลอดภัยนะผม อัมพาตแดกไปซะ ไป นี่ครับค่ารักษาลดลงมานิดหน่อยนะอาการอัมพาต ตอนนี้ชาวโลกก็เริ่ม มุ่งเน้นแค่การรักษาเท่านั้นนะไม่สนใจหาอะไรแล้ว inflammation นะอาการเริ่มมาแล้วอาการโบนัสกลายพันธุ์นะ อ่าตอนนี้ เหลือไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์หนึ่งสองสามปึ๊บเต็ม เรียบร้อยครับ nobody healthy in the world จัดไป step เดิมปึ๊บ เชื้อพรีออนล้างโลกนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ค่อยๆตายกันไปฮะค่อยๆตายกันไป ขายเยอะกว่า Black Death แล้วนะ Spanish flu อะไรอีกที่จะตามมาก็ smallpox ใช่ไหม นั่นไงมาละ นี่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เยอะเลยเยอะเลย เพิ่มอาการหนักเข้าไปอีกครับผม necrosis โอเค แหน่รักษาไม่ทันละสิ เรียบร้อยเรียบร้อยโดนกันไปเยอะเลยต่อไปช็อกนะจะเอาสมองช็อกนี่แล้วมาละ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับตายกันละนาวแน่นอนละไวกว่าเดิมนะ นี่เอื้อเอื้อประเทศลิเบียไปครับ นี่ไง นะอีกอาการหนึ่งเอาอีกอันหนึ่งมาเอาให้หนักจัดให้หนักโคม่าแม่งเลย ปึ๊บนี่ เรียบร้อยเหลือไม่กี่ร้อยล้านคนเท่านั้นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ นี่ครับผมเชื้อพรีออนเล่นก็ไม่ยากครับผม step ง่ายๆ เรียบร้อย Humanity โดนทำลายจบ แฮ่ นี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะเห็นไหมง่ายนิดเดียวนะเออโอเคสำหรับใครที่ต้องการ trick ดีๆก็สามารถติดต่อได้เอ้ยสามารถติดตามได้จากคลิปต่างๆนะที่ผมทำลงไปตอนนี้ก็รายการ ซี จี ขอลาไปก่อนนะครับเกมได้ไม่นานอากาศร้อนนะผมก็ตอนนี้ Steam Summer Sale กำลังมาใครโดน damage เกมอะไรไปก็ โดนกันไปต่อไปนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะ โอเคก็ช่วยกันอุดหนุนเกมแท้นะผมก็จะได้มีเกมสนุกสนุกสนุกให้เล่นกันต่อไปนะผมเล่นเกมให้ได้มีประโยชน์ให้มากที่สุดนะกอบโกยประโยชน์จากเกมนะไม่ แบบหาประโยชน์จากเกมให้ได้นะผมก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ขอขอบคุณ Sponsor ของเราร้าน แอล ซี พี Card Shop สำหรับใครที่สนใจเกมดีๆสามารถติดต่อได้ที่ร้านนี้ขอบคุณมากครับ
I'm scared.